สวัสดีครับวันนี้ก็เจอกันโอ้บ่ไก่ตัวมือเนี่ยพอจะหารมาแถวยโสเนี่ย หาสอมรถแถวยโสยากตัวคนบ่เคยเอิ้นว่าซั่นค่ายเนี่ย มาดู SK 75-8 Super นี่ละ ป่าพูนเนี่ยว่าไหม ใส่งานไปปีหนึ่งคอยล่าลอยลง ดูท่าบ่ดีเราก็เลี้ยวขั้นใหญ่ไปซ่อมไปใส่ก่อน สร้างเพิ่นก็มาเบิ่งให้ รอบนึงอะละ ก็ยังบ่ดีขึ้นก็เลยอ่ะถือโอกาสหน้าฝนจอด มาช่วยดูวัด pressure เรียบร้อยอาการก็คือสวิงไหล กับเวลาร้อนไม่มีแรง นะ วัดค่าไปเรียบร้อยแล้ว เกจสั้น แล้วก็มีเศษเหล็กในระบบนะ หัวหน้าใหญ่ก็เลยพาคุเล่ถอด ปั๊มถอดมอเตอร์ออกมาเบิ่งบล็อกนิ้วเพจ ก็เป็นไปตามคาดนะครับบล็อกนิ้วเพจก็เบาบางลงทองเหลืองก็เริ่มหมด ทั้งสองอย่างเลยครับทั้งมอเตอร์สวิงแล้วก็ปั๊มไฮดรอลิก ใส่ในเริ่มเบาบางลง ก็โอเคก็จะได้สั่งมาเฮ็ดใหม่ นะสั่งกรุงเทพมา หัวหน้ากำลังสั่งอะไรอยู่ แล้ว ก็มีเปลี่ยนไส้ใหม่ทั้งสองอย่างแล้วก็จัดล้างระบบไฮดรอลิก กติซ้ำนี่ละขั้นนี่ อยู่ที่ นี่ละห้างหุ้นส่วนจำกัดทอเพิ่มพูนทรัพย์ มาพูดแล้วก็ขายสุยาง ขายคู่โบต้า ขายคู่โบต้ามันซื้อรถโกเวแล้วก็ได้ โอ้ยพาชมร้านแล้วกัน พูนไปทางไหนเจ้า เอามาลง ติ๊กต็อกมาก็ได้เฮา หลายเพจสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ว้ายรถอีสมเราบอกย่างหลาย นี่ครับผู้ค้ำบอดมา20 กว่าปี ขันเรื่องรถคูโบต้าแล้วว่า ข่อยเอาหูแนบฟังคือกันพยาหารมา <laughs> แต่ว่ารถไม่ข้อถืออุ้มเรื่อยแล้ววะ โอ้ พยาหารก็ได้ข่าวก็เลยอัน เพิ่นโทรไปปรึกษาอยู่บ่ได้เดี๋ยวเขาสิมาอุ้มอีกรอบนึง หัวหน้ากิจจาก็กลับจากไอ้พม่าพอดีไปซอยเราก่อนน้องว่าซั่นดอก จังไปทางอื่นต่อว่าซั่น เอาพี่ละผู้ใดสนใจรถคูโบต้านี่ละ ทักหาพ่อหารก็ได้เด้ออยู่ใกล้ๆบ้านเฮากุดชุ่มนี่บ่ต้องไปไกลดอก รถนี่มันเขียนได้นี่เนาะป๋าเนาะมีแต่รถ สิถูกยึดเนาะเฮาไปไทยมาแม่นบ่นี่
ครับ
มีแต่ปีใหม่ๆเด้อครับเนี่ย พร้อมใช้พร้อมใช้ ว้าพ่อหารก็มาคือกันนั่นล่ะ ใกล้ๆบ้านเฮานี่แหละครับ เราตั๋วบ่เป็นดอก เรามีแต่ถืกเขาตั๋ว บ่จะพูดก็ได้ มาซื้อนำเราเด้อบาดนี้ ทักหาพ่อใหญ่หาญก็ได้ เดี๋ยวจะพามา ดีบ่ดี <laughs> ก็รถห้างจะเป็นกูจะถือเขาให้ เอา นี่ละ อยู่ยโสเฮามานี่ ทางไปมุกดาหารนี่พี่น้อง อยู่อำเภอกุดชุมนี่เนาะป๋าเนาะ หาง่ายติดถนนใหญ่บ้านเรา โอ้ย เย็นสำบายครับนี่ อยู่ติดไฟแดงแรกเลย ตรงข้ามปั๊มบางจากนี่ เลยทรายมูลมาหน่อยหนึ่งเนาะป๋า
ครับ
บ่ยาก บ่ยากบาดนี้ ใครสนใจเด้อ เดี๋ยวพามาเบิ่ง ครับผม